นี่ ใครๆก็ชอบเจ๊ นี่มันสเปคของอาหมี ตงแด่วๆเลย นะ เราเลยต้องหาสาวๆเข้าแคว้นกับ Wulin Master เกม อาร์ พี จี Turn Based วางแผนกลยุทธ์ที่ได้รับแรงบันดาลใจ มาจากนวนิยายชื่อดัง กิมย้งนะครับ ใครรู้จักมังกรหยกบ้าง ก็คงจะต้องไม่พลาดกับเกมนี้เลยนะ ใครที่เป็นสาวกมังกรหยกเนี่ย และในวันนี้เนี่ย ผมจะมาเป็นจอมยุทธที่เป็นโนหนึ่งในใต้หล้า กับอาหมี ตงแด่วๆวันนี้ ซึ่งบอกเลยว่าทีมที่เราจะมาจัดในเกมนี้ Wulin Master เนี่ย ผมจะจัดแบบทีมหญิงเลย แต่ว่ามันจะมีอยู่หนึ่งตัว ที่ผมไปอ่านมาอันนี้คือตัวไปหาข้อมูลมาด้วย ว่าเป็นตัวที่ตึงที่สุดเลยในตอนเริ่มเกม กับเอี้ยก้วยหรือเอี้ยกวยก็เป็นหนึ่งในตัวละครนอกของมังกรหยก ถ้าใครดูเนื้อเรื่องนะครับก็จะได้รู้จักตัวละครนี้นะแล้วก็เป็นตัวละครที่ตอนต้นเกมเนี่ยคือยังไงก็ต้องมีเอาไว้ผ่านด่านเอาไว้ผ่านแบบพวกกิจกรรมในเกมเนาะและผมก็ได้มาเรียบร้อยนะครับกับตัวนี้แต่ยังปั้นไม่สุดนะคือยังปั้นไม่สุด ซึ่งในเกมนี้นะครับก็จะมีรูปแบบการต่อสู้คือเป็นแนวลงดัน แล้วก็มีระบบ เอ เอฟ เค ด้วยนะครับ เอ เอฟ เค ก็เป็นระบบที่เราไม่ต้องไปแบบไปจดจ่อกับเกมมากนะครับคือปิดเกมเนี่ยมันก็จะเล่นของมันแบบ auto แล้วก็พอถึงเวลาระยะเวลาหนึ่งอย่างในเกมนี้ก็คือ สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะมารับของได้หนึ่งครั้งแล้วกัน จุกๆกันไปเลยนี่เลยนะครับนี่ อันนี้คือผมแบบปล่อยทิ้งไว้คือ สิบสอง ชั่วโมงเลยนะเนี่ยได้ของคือตามนี้เลยนะฮะซึ่งรูปแบบการต่อสู้ของเกมเนี้ยก็อย่างที่บอกว่าเป็นเกมแนว อาร์ พี จี Turn Based โดยการที่เราจัดทีมนะครับจัดทีมตามนี้นี่จะเห็นว่าทีมตัวเนี่ยคือมันมีออลหญิงไงแต่ว่าจะมีพระเอกมาตัวหนึ่งเพราะว่ามันเก่งก็เลยเอามาใส่แต่ยังปั้นไม่สุดด้วย แต่คือตัวปั้นหญิงสุดแล้วไงนะยกเว้นไอ้พระเอกคือเกิดมาเป็นผู้ชายก็คือยากหน่อยนะ นี่เลยนะครับรูปแบบการต่อสู้จะเป็นประมาณนี้นะ เราก็จะผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆเลย อันนี้คือแบบด่านค่อนข้างไกลอยู่ คือด่านไกลอยู่มันก็เลยแบบ easy ขนาดนี้ เรียกว่าดองด่านนะไม่เล่นด่านด้วย <laughs> ปล่อยเตอปล่อยชิว มันจะประมาณนี้เลยนะครับ ถามว่าพี่ turn-based ยังไงทำไมแบบอีกฝ่ายมันสู้พี่ไม่ได้เลยคือแบบพี่ก็เป็นโนหนึ่งในใต้หล้านะ และพอสู้ไประดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนในส่วนของด่านตรงนี้ด้วยนะมันก็จะได้ของ เอ เอฟ เค ที่ดีมากขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราวกกลับไปที่ตัวละครกันดีกว่า คือเรียกว่าเป็นระบบที่ผมชอบที่สุด คือที่เล่นเกมเนี่ยไม่ใช่ระบบต่อสู้ด้วย คือระบบตัวละครทุกคน และยิ่ง art ตัวละครเนี่ย อย่างอาเจคนนี้นี่คือเรียกว่าเป็นตัวอวย ของผมเลยนะฮะอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาดูหน้าต่างของตัวละครกันดีกว่านะครับเกมเนี้ยจะมีใส่ของด้วยนะใส่ของก็จะมีทั้งหมดหกช่องนะก็จะมีพวกดาบมีพวกในส่วนของหัว มีชุดมีเกราะอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีพวกเรียกว่าเป็น rune นะเป็น rune ของตัวละครนะส่วนของก็หาได้ตามพวกด่านรายวันหรือพวกเนื้อเรื่องพวก quest นั่นแหละมีแจกด้วยเกมนี้คือมีแจกด้วยนะและอัพเวลจะอยู่ตรงนี้ทุกคนเนี่ยเลื่อนระดับนี่คืออัพเวลนะครับนี่กดตรงนี้เลยพอไปถึงขั้นหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะปลดล็อกคือปลดล็อก limit ของตัวละครและยิ่ง rank สูงนะครับยิ่งระดับสูงเนี่ยมันก็จะมี skill ที่เราใช้เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะนี่นะครับแล้วก็แปลไทยด้วยถึงบางอันมันจะเป็นภาษาจีนนะนะแต่ว่ายังดีที่ skill เนี่ยเป็นแปลไทยทำให้เราเนี่ยเข้าใจในการอ่านมากขึ้นนะฮะนะครับเราก็จะมี stat โดยรวมของตัวละครเจ๊เนี่ยก็จะอยู่ทางซ้ายสุดมุมนี้เลย เรียกว่า stat นี่ over มากนะ <laughs> คือเป็นล้านเลยเหรอพี่นะ stat เนี่ย และยิ่งพลังต่อสู้ใน ไอ ดี เรานี่คือแบบแม่งเกินล้านอ่ะคือเจ็ดสิบล้านอ่ะทุกคนเรียกว่าเวอร์จัดนะครับเกมนี้เรื่องของพลังต่อสู้แล้วก็ stat ของตัวละครแต่ละตัวนะ นะครับแล้วก็จะมี skill ที่หลอมรวมวิญญาณก็คือ skill วิญญาณนะครับก็จะมีเหมือนกัน เป็นแบบ skill ที่ตึงอะนะแล้วก็จะมีหยกก็คือ rune นั่นแหละให้เราใส่ด้วยนะครับตามนี้เลย rune ก็หาได้ตามพวกด่านนะด่านทั่วไป นะครับมีเครื่องประดับด้วยอ่าเครื่องประดับก็รูปร่างก็คือเป็นหยกอะเป็นหยกเนี่ยแต่ละคนก็จะแบบใส่เครื่องประดับเพื่อจะทำให้ตัวละครเก่งขึ้นนะมีวิญญาณด้วยนะครับวิญญาณก็คือ เป็นใส่การ์ดคือใส่การ์ดทำให้ตัวละครเก่งนะครับแต่ตอนนี้คือผมไม่มีไง เราก็จะใส่ให้ดูไม่ได้นะครับนี่ก็เป็นระบบตัวละครที่แบบค่อนข้างจะเรียบง่ายมากๆแล้วก็เข้าใจง่ายมากๆเลยแต่โดยรวมก็คือผมชอบที่ art นั่นแหละอยากหาเกมที่มัน art สวยๆเนี่ยก็ลองเล่นเกมนี้ดูได้อ่ะไหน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 ก็ไหนไหนแหละตัวไปปั้นนี่ก่อนพ่อหนุ่มสุดหล่อเท่ของมังกรหยกอย่างเอี้ยก้วยของเรานะตอนนี้คือมันยังไม่ค่อยเก่งเพราะว่าผมยังอัพไม่สุด เนี่ยพอเราอัพไปประมาณแบบเวลห้าสิบเวลหกสิบเงี้ยมันก็จะปลดในส่วนของ limiter นะนี่เลยนะครับเนี่ยเราก็จะอัพแบบอัพไปเรื่อย อัพไปเรื่อยๆเพื่อนคือ ผมจะทำให้นายตึงที่สุดเลยนะเพื่อนนะตัวนี้ก็จะตันที่เลเวลแปดสิบนะครับเราสามารถเลื่อนขั้นดาวได้ด้วยเลื่อนขั้นดาวเนี่ยมันยังไงสิมันก็คือได้จากตัวซ้ำนะครับยิ่งตัวซ้ำเยอะก็จะเลื่อนขั้นดาวปลด limiter ของ max level เนี่ยขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งด้วยแต่ว่าถ้าใครแบบอยากได้ของฟรีเดี๋ยวผมก็จะแปะโค้ดไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะก็จะไปกรอกได้นะครับเดี๋ยวในส่วนของการกรอกโค้ดเนี่ยเดี๋ยวให้ดูท้ายคลิปนะเดี๋ยวผมจะกรอกให้ดูท้ายคลิปแล้วกันนี่เรามาดูตัวละครทุกคน ดู
อาทิตย์ขึ้นทางตะวันออกช้างเมฆอันตราย
แต่ละคน <laughs> เรียกว่างานงานดีมากสาวๆในเกมนี้งานดีมากแล้วก็นี่มีแบบ
จงรักษาตัวให้ดีใครจะซื้อดอกไม้ในความสุขฉันไปไหน
เจ๊เต็มไปหมดนี่คือแบบโคตรจะเจ๊
สุดท้ายแน่นอน
และนี่ผมจะโชว์ให้ดูหน้าแรกของเกมนี้ว่ามันจึ้งขนาดไหนทุกคนเดี๋ยวดูนี่นะ ไม่ยังโอ้โหของแจกเฮียม ของแจกเยอะมากๆนะทุกคนนี่เลยดูดูของแจกเกมนี้ นี่คือ แจกอย่างนี้คือแบบเอา ไอ ดี ตันเลยไหมแล้วก็จะมีอะไรแบบเยอะแยะมากมายไอ้ทั้งหมดเนี่ยคือของแจก นะฮะเนี่ยเลยเนี่ยมีการแบบเติมเงินครั้งแรก มีการ รับของรางวัลตาม login อะไรอย่างนี้นะฮะแจกตั๋วกาชาด้วยเกมนี้เออเกมนี้มีกาชาด้วยนะฮะเดี๋ยวตุปิดก่อนรู้สึกมันเยอะเหลือเกิน <laughs> ของแจกนอกจากระบบต่อสู้ที่เป็นเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยมันก็ยังมี เป็นดันย่อยๆอีกมากมายเลยยกตัวอย่างเช่นหอคอยทดสอบอันนี้ นะหอคอยทดสอบอันเนี้ยมีด้วยกันอยู่พันกว่าชั้นเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สี่ร้อยกว่าชั้น ซึ่งถ้าเราแบบพลังต่อสู้เยอะเกินและเราขี้เกียจเล่นเนี่ยเราสามารถมากดผ่านออโต้ได้นะครับ เนาะแต่ถ้าเออมันระดับหนึ่งแล้วมันผ่านไปเยอะแล้วอีกฝ่ายเนี่ยมันพอจะสู้เราได้เนี่ยก็กดท้าทายได้นะครับเนาะแต่อันนี้คือแบบผมตึงไงคือผมเป็นที่หนึ่งในใต้หล้าไงมันก็จะแบบเนี่ยพาชั้นไปเรื่อยๆได้เลย คือ <laughs> พาชั้นไปเรื่อยๆได้เลยนะครับเรียกว่าโหดจัดแน่ อันนี้คือที่หนึ่งก็เป็นคนน่าจะภาษาเวียดนามนะคือจริงๆแล้วผมแบบเป็นอันดับหนึ่งได้นะแต่ขี้เกียจกด เพราะว่ามันต้องมากด อ่ะเดี๋ยวจะเทสให้ดูสักด่านแล้วกันมันจะมีแบบทดสอบปกติกับหอคอยเทพนะซึ่งมันก็จะยากกว่านะเราก็สามารถกดต่อสู้ได้นี่เลยนะครับทีมที่ผมใช้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวไปดูทีมกันก่อนดีกว่า ไหนๆก็จะลงดันแล้วนี่ทีมผมใช้ก็จะประมาณนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าโอ้โหจานหมีนี่มันจัดสาวๆออทีมเลยนี่หว่า <laughs> คือถ้าไม่มีไอ้หมอนี่นะเรียกว่าเป็นสาวๆออทีมนะครับแต่ว่ามีหมอนี่ก็เห็นเขาบอกว่าเทพก็เดี๋ยวเอามาลองไปทุกคนท้าทายกันเลยดีกว่ามันไม่ได้น่าจะไม่ได้ลองอ่ะเพราะว่าสาวๆมันตึงเกินนะ สาวๆมันตึงเกินไงหอคอยเทพมันอยู่ต่อหน้าพี่มันก็เป็นแค่นิวบี้แค่นั้นแหละ ใช่ไหม เพราะว่าพี่เทพกว่าไงอืมอ่ะเดี๋ยวงี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะจัดตัวของเอี้ยก้วยเนี่ยเอาไว้แบบเป็นทีมเฉพาะของเขาเลยแล้วกันและนี่ก็คือทีมที่เราจะเอาพ่อหนุ่มสุดหล่อเท่คนนี้เอี้ยก้วยไปลองนับมีแม่นางคนนี้กับเซี่ยวเหลงนึ่งที่เราจะใส่มาด้วย เนาะ มาทุกคน เราก็ลุยไงขอสองตัวพอ ที่ตึงเกินยังไงยิงไปก่อนโอ้โหเรียบร้อยนะแบบ what the hell มาเราพี่แกลงคนเดียวเลยอย่างนี้เพราะว่าตึงเกินอ่ะที่นี่ไงโอ้โหเป็นไง ยิงแรงจัดนี่ขนาดว่าเลเวลต่างกันเยอะนะแปดสิบกับร้อยสามสิบเอ็ดนะและดูพี่แกยิง สะบั้น สะบั้นตึง ขอคนเดียวพอพี่เอี้ยกล้วยบอกว่าขอคนเดียวพอแล้วก็ฟาดฟันลำดาบ ลำดาบตึงๆโอ้โหมีคืนชีพด้วยอ๋อเออไม่สนนะฟันต่อนะครับเรียบร้อยแค่นั้นแหละเพื่อนพี่เขาก็ตึงอยู่โอเคมาก็นะครับนั่นก็เป็นหอคอยหลักของเกมแล้วกันไอหอคอยเนี้ยอย่าลืมมาลงกันด้วยนะมันก็จะแจกของพวกแบบอัพตัวละครนะก็อย่าลืมมาทดสอบกันด้วยแล้วกันเนาะนะครับแล้วนอกจากหอคอยทดสอบเนี่ยมันก็ยังมีหอคอยอื่นที่ให้เราเนี่ยไปเล่นได้ด้วยนะครับอย่างหอคอยสมบัติอันนี้คือเหมือนเป็นอีเวนต์ในตอนนี้นะครับก็คือ เราสามารถกดเพื่อรับของรางวัลได้นะครับแล้วก็จะมีพวกของเนี่ยพวกอาวุธหยกทั้งหลายนะส่วนอันนี้ติดตามสัตว์วิญญาณก็คือเป็น skill ของตัวละครนะครับก็คือมาสุ่มตรงนี้ได้เรียกว่าเป็นดันของดันสมบัตินั่นแหละเนี่ยแล้วก็จะมีพวกหอคอยปราดหอคอยปราดก็จะเป็นในการเปิดกาชานะครับนี่คือกาชาอัญเชิญขุนพลนะแต่ว่ามันจะมีหน้ากาชาที่ไม่ใช่หน้านี้อีกนะสักหน่อยไหมสักหน่อยแล้วกันอ่ะไหนสักหน่อยอยากรู้เป็นไง เนาะถือว่าหน้าเนี้ยระบบมันเยอะมากๆทุกคน มันเยอะมากจริงๆนะครับและถามว่าเกมนี้มีกาชาไหม มีกาชาอย่างที่บอกไปตรงนี้เลยหน้าตรงกลางเลยไอ้ระฆังตรงเนี้ยเนี่ยคือกาชานี่เลยนะครับวันหนึ่งถ้าเป็นตู้ปกติเราจะได้สุ่มฟรีสามครั้งต่อวันนะนี่ ข้ามได้นะนะครับแล้วก็หน้าการสุ่มเป็นอย่างนี้นี่เลยโอ้โหกาสีทองเลยเหรอไหนดูซิกี่ดาวโอ้โหสองดาวและกาชา สามถึงห้า ดาวก็จะมีเหมือนกันนี่เลย สุ่มฟรีได้หนึ่งครั้งต่อวันนะครับนี่เราก็สุ่มขำๆไปก่อน เอออ่าได้สามดาวโอเคมาทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชาเพื่อหาสาวๆเข้าตี้กันดีกว่ามาครับผมเรามีตั๋วอยู่ห้าสิบใบก็เดี๋ยวจะมาเปิดกาชาแบบตึงๆไปเลยห้าสิบก็คือห้าตูมเดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้ตัวดีๆอย่างห้าดาวบ้างไหมแต่จากที่ผมได้เปิดไปเยอะๆเนี่ยห้าดาวนี่ออกเยอะมากนะ เกมนี้คือห้าดาวแจกเยอะมากนะ ตูมแรกก็ไปครับผมนะไหนดูว่าได้ห้าดาวหรือเปล่าตูมแรกนี่ ทำคลิปอย่างนี้มือเทพมือทองโชว์ช่วงนี้คือมาเห็นปะ เนี่ยได้สาวๆแล้วเนี่ยเห็นว่าห้าดาว ออกง่ายจัดเลยดูดิ คือมันได้แบบห้าดาวทุกตูมที่ผมเปิดเลยอะเนี่ยไอ้ตูมที่สองไปฮะ มา ไหนห้าดาวมาไหมครับผมไปเลยฮะนี่ไงห้าดาวเป็นพ่อหนูโอกข้ามรัวๆเลยอันนี้อุ้ยห้าดาวสองตัวเลยนะเมื่อกี้มาตูมที่สาม แบบชิวๆ แบบชิวๆอย่างนี้ก็ ไป ห้าดาวอีกแล้วเอ้ยไอ้นี่พระเอกมาเนี่ย <laughs> ทำไมหน้าตาโคตรหล่อโคตรเท่วะเป็นตีหยุ่นนะครับตัวนี้นะแล้วก็ไปตูมที่ สี่ skip ต่ออู้รอบนี้แบบกรอบทองเป็นตัว น่าคุ้นๆนะเราเนี่ยไปแล้วก็ตูมสุดท้ายนะครับตูมที่ห้านะไปฮะ ห้าดาวอีกแหละดูทรง เนี่ย เรียกว่า เกมนี้มันแจกห้าดาวเยอะจังอะ คือหนึ่งตูมเท่ากับห้าดาวเลยนะ เอาจริงหนึ่งตูมเท่ากับห้าดาวเลยนะทุกคนเรียกว่า นะฮะก็เนี่ยแหละใครที่แบบอยากจะหาเกมที่มันเลทกาชาไม่ได้เกลือ <laughs> ก็ลองมาเล่นดูได้เพราะว่า เนี่ยเขาบอกเลยว่าจะการันตีเนี่ยสุ่มสิบครั้งได้รับห้าดาวแน่นอน หนึ่งตัวก็เลยคิดว่าสายฟรีอ่ะเล่นเกมนี้ได้สบายไม่ต้องไปเติมสักบาทผมว่าเล่นได้สบายแต่ถ้าใครจะเติมเงินก็ได้ก็มีเหมือนกันนะครับระบบเติมเงินนะนะก็อยู่ข้างบนไอ้ไอ้หน้านี้แหละ <laughs> เยอะๆเนี่ยเนี่ยก็จะมีพวกแบบเติมงงเติมเงินอะไรอย่างงี้ก็มาดูกันได้นะครับอืมมีการเติมครั้งแรก นะครับและของแจกฟรี ที่ผมว่ามันมันโอเคมากก็คือไอ้ตรงเนี้ย ที่แบบรับตั๋วเปิดกาชาฟรีอ่ะทุกวันน่ะทุกคนทุกวันสิบห้าวันน่ะคือได้ตั๋วกาชาฟรีเลยอ่ะ มารับรางวัลตรงนี้ได้นะครับเนี่ยเราก็กดไปแล้วก็คือถ้าเราไม่ได้กดรับมันก็จะ stack ไปเรื่อยด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบพลาดไม่ได้ login ก็คือหายไม่ใช่นะ คือมันก็จะแบบ stack ไปเรื่อยๆนะครับเราก็มากดย้อนหลังได้ นะครับและส่วนของในสวัสดิการเนี่ยอันนี้คือเหล่ารวมของแจกที่ย่อยมาจากไอ้หน้าเยอะๆตรงนี้นะครับเข้ามาข้างในมันก็ยังมีของแจกอีกนะฮะเนี่ยแจกเป็นพวกเงิน cash ไอ้หน้าตาเนี่ยคือเงิน cash ในเกมนี้นะไอ้หน้าตาตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็จะมี check in login นั่นแหละรายวันนี่ได้รับ หนึ่งหมื่น หยวนเลยนะก็คือได้เงิน cash ถึง หนึ่งหมื่น เลยนะถือว่าแบบเยอะมากนะฮะและมาเดี๋ยวเรามาดูส่วนของการแจกโค้ดกันดีกว่าก็เลื่อนมาจากหน้านี้แหละเลื่อนมาสุดขอบนี่เลยเป็นรูปธงนะครับกดเข้าไปมันจะมีเรากรอกโค้ดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ข้างล่างคลิปแล้วกันและนี่ก็คือเกม Wulin Master ที่มีตัวละครสุดจะจึ้งของนวนิยายจีนกิมยงนะครับใครที่ เอฟ ซี นวนิยายจีนชอบในมังกรหยกเนี่ยลองโหลดมาเล่นดูได้นะโอเคทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับมารีวิวระบบคร่าวๆให้ได้ดูกันนะก็มาให้ดูตัวละครด้วยว่ามันของจริงขนาดไหนสาวๆในเกมนี้เป็นยังไงกับอาหมีตรงแด่วๆวังแน่ว่าก็ขอลาไปก่อนนะแล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีผม
君を見つけた知らない場所で、静寂の中で君の声が聞こえた。砕けた夢の中で君を見つけた。流れるようなささやきの中で、君の笑顔は風の中の幻、痛みの始まりという歌、果てしない灰色の中で手を伸ばし、ただ君を見つけた。君の声が聞きたくてずっと待ってたよ。君と同じように心が真実を求めて静かに涙が流れるたびに孤独な祈り、それが私を君に近づけた。君を見つけた知らない場所で、静寂の中で君の声が聞こえた。砕けた夢の中で君を見つけた。流れるようなささやきの中でずっと。